สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพามาดูนะคะ กล้วยนะคะ งาช้างนะคะ เรามีหน่อกล้วยงาช้างขายด้วยนะคะ ขายที่หน่อละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใครที่สนใจอยากได้กล้วยงาช้างนะคะ เราก็จะขุดหน่อส่งไปให้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับท่านที่สนใจอยากได้หน่อกล้วยงาช้างนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สาม แปด เจ็ด สอง สี่ นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มานะคะที่ ที โอ โอ เอ็ม underscore เค โอ เค นะคะ สนใจกล้วยงาช้างอยากได้กล้วยงาช้างไปปลูกนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เป็นกล้วยที่เหมาะสำหรับเอาไปทำฉาบเป็นขนมนะคะ กล้วยฉาบนะคะ ที่ลูกใหญ่มากนะคะ กินลูกเดียวสามารถอิ่มได้นานๆเลยค่ะ สนใจก็ทักมาได้ติดต่อมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ